สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษฏ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ พระสมุพรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ และกัลยาณมิตรไพศาล ทวีชัยถาวร พร้อมด้วยกัลยาณมิตรเสาวนี หิรัญยศิริ ได้ถวายผ่านธูปเทียนแพดอกไม้สักการะแด่ประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพระครูสิทธิรัตนวิเทศ เป็นประธานนำเจริญพระพุทธมนต์ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนี หิรัญยศิริ พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ่านระบบซูมคือ กัลยาณมิตรเองกัวโจ และกัลยาณมิตรอัญชัน ยศถาสุโรดม ส่วนกัลยาณมิตรบรรสอนทองนุ่ม เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อเป็นผังสำเร็จค่ะ จากนั้นท่านประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ และในเวลา สิบนาฬิกาได้ประกอบพิธีสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ พระสมุพรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ และกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสาวนี หิรัญยศิริ ได้ถวายผ่านธูปเทียนแพดอกไม้สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งนี้พระสมุพรหมสรร อภิวัฒโน ได้กล่าวถวายรายงาน ก่อนที่คณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนจะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ ตรึกระลึกนึกถึงหลวงปู่ด้วยใจที่สงบนิ่ง ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว ได้นำกล่าวคำสักการะบูชา และถวายพวงมาลัยดอกไม้ สักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี เป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะสงฆ์คณะเจ้าภาพ และผู้แทนสาธุชนค่ะ ก็ได้น้อมถวายพวงมาลัยดอกไม้สักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งนี้ทุกท่านได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ด้วยใจที่น้อมนำหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย ในการนี้ท่านประธานฆราวาสก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปิติใจค่ะ สำหรับองค์รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จะได้อัญเชิญประดิษฐานณวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เป็นศูนย์รวมใจของสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงสันติสุข และพระรัตนตรัยภายในตัว โดยวิหารหลังนี้หลวงพ่อท่านได้เมตตาตั้งชื่อไว้ว่า วิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ซึ่งตอนนี้การก่อสร้างดำเนินการใกล้เสร็จแล้วค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในปลายปีนี้ และจะอาราธนารูปเหมือนหลวงปู่ เพื่อประดิษฐานในมหาวิหารหลวงปู่ในโอกาสต่อไปค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะครับ ท่านที่ได้ มาเป็นประธานแล้วก็มอบนะครับ องค์หลวงปู่กายเนื้อนะครับ ไปเป็นที่พึ่งให้กับพวกเรานะครับ ที่ อำเภอบางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นที่พึ่งไม่ใช่แค่ลูกๆชาวพุทธใน ภาคใต้เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังมีเพื่อนๆนะครับ ชาวพุทธจากไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับ มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ ที่จะได้เข้ามาสักการะนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้หลวงปู่นะครับ ไปอยู่ใกล้ๆครับสำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้นะครับ ก็เป็นศูนย์กลางนะครับ ที่จะรวมนะครับ ชาวพุทธเนาะ ทั้งชาวไทย แล้วก็ชาว มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ สิงคโปร์นะครับ ที่จะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นภาพแห่ง ความประทับใจนะครับ ที่จะทำให้ ชาวพุทธเนี่ยเข้มแข็งเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็เผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้อีกจุดหนึ่งครับ
นะครับในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ ช่วยงานในศูนย์พื้นที่มาตลอดนะครับก็รู้สึกปลื้มปีติมากถือว่าเป็นบุญใหญ่มากนะครับเพราะว่า คิดดูว่ามีผู้คนตั้งมากมายนะครับที่ ในพื้นที่เนี่ยแต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับได้มีโอกาสมาอัญเชิญ พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับไปประดิษฐานที่นั่นซึ่งเป็น รูปประกายเนื้ออีกนะครับซึ่งที่หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ท่านได้เมตตามอบให้ทางลูกๆชาวภาคใต้นะครับพูดทีใดก็ขนลุกนะครับซึ่งได้เป็นศูนย์รวมจิตใจในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย ไปทั่วโลกนะครับทางภาคใต้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับซึ่งพระพุทธศาสนาคลอนแคลนนะครับพวกเราลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่และก็หมู่คณะรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้มาร่วมพิธีในวันนี้ครับ
เป็นผู้บุกเบิกมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วได้หาเจ้าภาพได้ในที่สุดก็คือคุณบุญเลิศคุณกัญจนีลาภาโลกิจได้บริจาค ที่ดินให้กับ วัดพระธรรมกายนะคะ อันนี้ก็ต้องกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านให้พวกลูกๆอ่ะหาที่ดินเพื่อจะมาสร้างที่สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายของภาคใต้ เราก็ได้ที่ดินผืนนี้มาแล้วก็ เรากัลยาณมิตร ก็ได้ร่วมใจกันนะคะ สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาจนกระทั่งถึงในวันนี้ปิติปลื้มใจมากเลยที่ได้พระเดชพระคุณหลวงปู่ไปประดิษฐานณที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้แห่งแรก ซึ่งพวกเราชาวใต้ทุกๆคน เห็นแล้วก็ <laughs> มีความปิติมาก สุขมากสุขใจมากเลยแล้วก็คิดถึงความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อันหาที่สุดไม่ได้ นะคะ